7 อันดับวันเกิดผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ซิกเซ้นส์แรง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุข ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ลองยกมือของคุณขึ้นมาดูว่า คุณคือผู้ที่มีสัญลักษณ์กลางฝ่ามือหรือไม่ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ลงมา เพื่อมาทำคุณงามความดี มาสะสมบุญบารมี และมาขัดเกลาจิตของตัวเองให้สูงขึ้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือโดยส่วนมาก จะเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในการทำทาน ถือศีลสวดมนต์ภาวนา ซึ่งเป็นวิถีดั้งเดิม ตั้งแต่อดีตชาติของตน ตามธรรมดานั้นเชื่อกันว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่มีพระเกศคุ้มครอง หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพมีเทวดา คอยคุ้มครอง แม้ยามที่คุณนั้นเจอวิบากกรรมหนักหน่วง ก็สามารถที่จะผ่านได้ และหากถึงคราวที่โดนใครปองร้าย หรือมีคนคิดไม่ดีต่อคุณ ผู้ที่คิดไม่ดีต่อคุณนั้น ก็มักจะมีอันเป็นไป อันเพราะความเชื่อที่ว่า ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ คืออดีตชาติของท่าน เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในการบำเพ็ญบุญบารมี ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม เป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา และหากท่านได้เอ่ยวาจาใดออกไป หากเอ่ยวาจาในด้านดี ก็จะเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิริมงคลต่อตนเองและผู้อื่น แต่หากท่านใดได้กล่าววาจาว่าร้ายใคร วาจาของท่านก็จะเป็นความจริง ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ท่านได้เอ่ยปากว่านั้นเป็นไปตามคำที่ท่านได้กล่าว แต่ผลสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะสะท้อนกลับมาหาท่านเอง เรียกได้ว่า หากทำบาป หากพูดสิ่งที่ไม่ดี หากคิดสิ่งที่ไม่ดี ทุกสิ่งก็จะสนองกลับมายังตัวของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเอง นี่เป็นข้อตกลงของสวรรค์ที่ต้องการที่จะขัดเกลาให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ รู้จักอภัย และรู้จักควบคุมตนเอง นั่นเอง เมื่อทำได้ชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงจะมีความสุขความสำเร็จตามมาทุกสิ่งที่คุณทำทุกงานที่คุณรับมอบหมายมาคุณมักจะได้เจอกับอุปสรรคก่อนที่จะประสบความสำเร็จเสมอนี่คือวิถีของคุณผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเมื่อได้รู้แล้วขอให้ท่านยกมือของท่านขึ้นมาดูระหว่างเส้นหัวใจและเส้นสมองของคุณนั้นมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เป็นกากบาทหรือเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายบวกหรือไม่ ถ้าคุณมีไม่ว่าจะเป็น1เครื่องหมาย2เครื่องหมายหรือ3เครื่องหมายนั่นแสดงว่าคุณคือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีเซนส์น้อยที่สุดเป็นผู้ที่ไม่ค่อยที่จะเชื่ออะไรง่ายๆหากมีอะไรเกิดขึ้นมาเขาจะต้องพิสูจน์ให้ได้แล้วถึงจะเชื่อเรียกได้ว่าเชื่อในเรื่องของรูปธรรมมากกว่าเรื่องของนามธรรมนั่นเอง ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์วันอาทิตย์คือดาวหมายเลขหนึ่งในจักรวาลเป็นผู้ที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งมีความหนักแน่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงและค่อนข้างที่จะดื้อรั้น อะไรที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์จะไม่เชื่อง่ายๆดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จึงมีลักษณะจิตใจที่ค่อนข้างจะคล้ายกับหินคือไม่อ่อนไหวไม่เชื่อไม่รับจึงทำให้เขานั้นไม่ค่อยที่จะมีซิกเซนส์หรือไม่มีซิกเซนส์เลยบางคนนั้นจะไม่เชื่อและค่อนข้างที่จะแอนตี้ด้วยซ้ำ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเกิดในวันอาทิตย์จึงเรียกได้ว่าจะเจอในเรื่องสิ่งลี้ลับนี้น้อยที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ดาวดวงที่สองของสุริยะจักรวาลดวงจันทร์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแม่เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งและไม่อ่อนไหวง่ายคล้ายๆกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะไม่ค่อยเชื่อสิ่งใดหากว่ามีสัมผัสบ้างก็จะเป็นสัมผัสเบาๆเป็นซิกเซนส์ที่ค่อนข้างจะเบามาก ผู้ที่เกิดวันจันทร์ถ้าหากเกิดราศีที่เป็นราศีธาตุอ่อนก็จะส่งผลให้คุณสามารถที่จะรับรู้หรือมีเซนส์ที่มากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดในปีที่มีซิกเซนส์คุณก็จะมีซิกเซนส์เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยแต่โดยทั่วไปคนที่เกิดวันจันทร์นั้นไม่ค่อยจะมีซิกเซนส์สัมผัสสิ่งลี้ลับได้น้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับคนในวันอื่นๆแม้จะเชื่อแต่ก็จะเจอน้อยมากเป็นเพียงสัมผัสเบาๆที่พอให้รับรู้ว่าใช่เท่านั้นเอง คนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารนั้น จะเป็นผู้ที่มีเซนส์แรง และสามารถที่จะสื่อสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ค่อนข้างมาก อาจจะมาในรูปนิมิต อาจจะมาในรูปของฝัน และเป็นฝันที่ชัดเจน ค่อนข้างที่จะสื่อสัมผัสกับเทพ หรือจิตวิญญาณที่มีพลังได้ดี ถ้าหากว่าคุณนั้นได้เจอในสิ่งเหล่านี้ คุณควรที่จะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้ท่านมากๆ และคนที่เกิดในวันอังคารจะเชื่อในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมาก เชื่อและศรัทธา คนที่เกิดในวันอังคารโดยส่วนมากจะเป็นคนที่กลัวผี แต่ยิ่งกลัวก็ยิ่งเจอ เห็นว่าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ แต่คนที่เกิดวันอังคารนั้นขวัญอ่อนมากๆ เซนซิทีฟมาก ในเรื่องของจิตวิญญาณ อาจจะเก่งในเรื่องอื่น แต่ในเรื่องนี้คนที่เกิดวันอังคารจะสัมผัสได้ดี และขวัญอ่อนกลัวผี นี่คือจุดหนึ่งของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับคนที่เกิดวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวัน หรือพุธกลางคืน บอกเลยว่า คนวันพุธนี้จะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของจิตวิญญาณมาก ในเรื่องของธรรมะ การปฏิบัติ การวิปัสสนา จะค่อนข้างที่จะเชื่อมาก และเป็นสายมู คนที่เกิดวันพุธจะมีเซนส์ที่แรงมาก มักจะเห็นบ่อยๆ แม้จะไม่อยากเห็น บางทีแค่ตวัดตา นี่ก็จะแวบเห็นแล้ว ซึ่งสิ่งที่คุณสัมผัสได้นั้น เขารู้ว่าคุณสามารถที่จะมองเห็นเขาได้ เขาก็ยิ่งจะมาให้คุณเห็นบ่อยๆขึ้น นั่นคือสิ่งลี้ลับหรือจิตวิญญาณ บางวิญญาณ ผีบางตนที่เขากำลังทุกข์อยู่ แล้วอยากจะให้คุณนั้นช่วยเหลือ หรืออยากจะให้คุณนั้นอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ หรืออยากจะให้คุณนั้นช่วยสื่อระหว่างเขา และอาจจะเป็นญาติ หรือผู้ที่เขาต้องการที่จะสื่อด้วย แต่เขาไม่สามารถที่จะสื่อกับบุคคลนั้นได้ ต้องอาศัยคุณเป็นตัวกลางในการสื่อ คนที่เกิดวันพุธจะเจอในเรื่องแบบนี้บ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวัน หรือพุธกลางคืน แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถเห็นในนิมิตได้ ก็จะมีเซนส์ในเรื่องอื่น อาจจะเป็นเสียง อาจจะเป็นกลิ่น และคนที่เกิดพุธกลางคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดพุธกลางคืน หรือพุธกลางวันนะคะ อย่าไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเชียว เพราะคุณจะได้รับการให้บทเรียนที่เร็วมาก อย่าท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคนที่เกิดวันพุธนั้นจะต้องได้รับบทเรียนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะสั่งสอนเลย คือเคยมีที่เคยไปแล้ว คนที่เกิดวันพุธท้าทายว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง แสดงให้เห็นขอให้แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น ก็แสดงให้เห็นจริงๆ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้เจอมา ผู้ที่เกิดวันพุธไม่ว่ากลางวัน กลางคืน เป็นผู้ที่มีเซนส์ค่อนข้างแรงค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้จะมีสัมผัสที่ 6 ค่อนข้างที่จะมี และบางคนจะเป็นคนที่ฝันแม่น ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่คุณเคยเป็นมาในอดีต บางคนนั้นจะสัมผัสในความฝันได้ ไปโน่นได้ไปนี่ แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นความจริง คล้ายกับความจริง ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งคุณจะได้ไปสถานที่นั้นจริงๆ ตามที่คุณฝัน คุณจะรู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่คุณเคยได้พบได้เจอในฝัน นี่คือสัมผัสที่ 6 ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี และคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะมีในเรื่องเสียง ในเรื่องกลิ่น ก็จะได้สัมผัสในพลังงานที่มาในรูปแบบเสียงและกลิ่น บางคนจะสัมผัสถึงพลังงานลี้ลับลบๆได้ จะมีความรู้สึกแปลกๆเข้ามา และถ้าหากคุณนั้นนั่งสมาธิ คุณมีโอกาสที่จะนิมิตเห็น และถ้าหากว่าคุณนั้นได้ทำบุญ คุณควรที่จะทำบุญแล้วก็ให้แผ่เมตตา ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมากๆ หากเจอดวงวิญญาณก็ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไป เพราะที่เข้ามาให้คุณเห็นนั้น ก็เพราะว่าเขาสื่อสารกับคุณได้ เขาอยากจะขอส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณ แต่ก็ต้องทำใจค่ะ เพราะว่ายิ่งแผ่คุณก็จะยิ่งได้ด้วยเหมือนกัน แต่ดวงวิญญาณหรือพลังงานบางพลังงานนั้น เขามาดี เขามาขอเพื่อให้คุณนั้นให้ไป คุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับคืนมา คนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นี้บางคนอยากมีเซนส์ อยากจะสัมผัส อยากจะเห็นเหมือนที่คนอื่นเห็นบ้าง แต่ไม่มีโอกาสได้เห็น เพราะคนวันศุกร์นี้จะเป็นคนที่มีเซนส์น้อยมาก เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนวันศุกร์จะเป็นคนค่อนข้างที่จะตั้งสติได้ แล้วจิตแข็งไม่ค่อยจะรับอะไรได้สักเท่าไหร่ จึงเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะได้รับรู้ถึงเรื่องราวที่ลี้ลับ พลังงานแปลกๆ จะไม่ค่อยได้สัมผัสกับเขา แม้จะอยากเห็น แต่คุณก็จะไม่ได้เห็น เพราะคุณนั้นเป็นคนที่มีเซนส์น้อยมาก สำหรับคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นี้เป็นคนที่เรียกได้ว่าเซนส์แรงมาแรงเป็นอันดับหนึ่ง บางคนนั้นสามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ไม่ต้องมีฌาน ไม่ต้องนั่งสมาธิ คุณก็สามารถที่จะเห็นด้วยตาเนื้อของคุณนี่แหละ เป็นคนที่มีเซนส์น้ำแรง เห็นได้ทั้งรูปลักษณ์ เห็นได้ทั้งสัมผัส ได้ทั้งกลิ่น ได้ทั้งเสียง และบางคนสามารถที่จะคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้แม่นยำ คนที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเนื้อ ก็อาจจะมองเห็นด้วยตาทิพย์ นั่นก็คือการนั่งสมาธิ คนวันเสาร์ถ้าคุณนั่งสมาธิคุณยิ่งจะมีโอกาสที่จะสัมผัสได้เยอะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณก็จะยิ่งมีเซนส์นั้นแรงมาก นี่คือคนที่เกิดวันเสาร์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเซนส์ที่จะเห็นด้วยตาเนื้อ หรือไม่เห็นเป็นภาพลักษณ์ ไม่เห็นเป็นนิมิต คุณก็จะรับรู้ถึงการที่มีเซนส์มาบอก ทำให้เรารู้สึกกังวลในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะเกิดขึ้นจริง นี่คนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นลักษณะแบบนี้ คนวันเสาร์บางคนจะมีเหตุการณ์ มีประสบการณ์เฉียดตายหลายครั้ง แต่ก็ไม่ตาย จะมีปาฏิหาริย์ทำให้รอดมาได้ นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแล และคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น จะเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องที่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้มากที่สุด มีโอกาสที่จะเห็นสิ่งลี้ลับได้มากที่สุด ถือว่าเป็นผู้ที่มีเซนส์แรงที่สุดในบรรดาคนทั้ง7วัน เป็นไงบ้างคะ คุณเกิดวันอะไร แล้วคุณมีเซนส์แบบไหน ถ้าคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้ว คุณเกิดวันไหนบ้างคะ คุณมีประสบการณ์ เรื่องที่เกิดซิกเซนส์หรือการที่เจอสิ่งลี้ลับ การที่จิตสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆมีกี่ครั้ง มีแบบใดมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าหากคุณเคยมีประสบการณ์เม้นมาค่ะ ว่าคุณเคยแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันนะคะสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากจะต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแทบจากทุกคน ถ้าหากไม่เจอสิ่งลี้ลับ หรือซิกเซนส์ก็อาจจะเป็นประสบการณ์เฉียดตาย แต่ก็สามารถที่จะรอดมาได้ นี่คือวิถีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ